สวัสดีครับ พบกับบ่าวกึมช่วงเช้าๆเนาะครับเนาะ มีท่านผู้ชมหรือว่า FC ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่ารีวิวบ้านให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า บ่าวกึมก็เลยสิรีวิวให้เบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นทางเข้าบ้านด้านทิศตะวันออก อันนี้บ่าวกึมก็ปลูก หาอ้อยหวานมาปลูกไว้ครับ ขอกระเจ้าผู้ที่เพิ่นมาอยู่ก่อนในหมู่บ้านสปก.เฮานี่ล่ะบ่าวกึมก็มาปลูกไว้ครับนี่กำลังใหญ่ ส่วนนี้เป็นทุเรียนครับบ่าวกึมได้4ต้น 4ต้นแล้วเด้นี่ต้นที่1ที่2ต้นมอท่านใหญ่ปานใดครับทั้งหมดมี4ต้น รอบหัวรอบแดนหรือว่าในข้างๆพื้นที่บ้านมะกึมกับปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเนาะครับเนาะก็มีบักบวบแน่บักอึแน่บักพริกบักพายอยู่หลังบ้านเพราะว่าฝั่งทางนี้เป็นทิศตะวันออกของบ้านเนาะครับเนาะนี่ครับแดนเพิ่นก็สิมาประมาณนี้กล้องอาจสิตึกตึกตักตักเนี่ยเด้อครับเด้อเพราะว่าบ่าวกึมบ่มีไม้กันสั่นก็เลยค่อยๆย่างค่อยๆถ่ายเอาอันนี้เป็นผักติ้วครับนี่ดึงมาแต่ป่าแต่ดงละดึงต้นนี้ใหญ่มาเลยเอามาฝังก็ขึ้นปุ๊บโหลดท่านใจดีเนาะครับเนาะนี่ครับพื้นที่ปูนขึ้นไปทิศเหนือพุ่นครับติดหลักติดต่อแก่นหล่อนใหญ่ๆที่บ่าวกึมฝังไว้พุ่นละอันนี้ป่ามันแต่เก่าเนาะครับเนาะเพิ่นเลยเข้ามาที่บ่าวกึมอยู่เดี๋ยวเพิ่นถอนออกแล้วก็ค่อยสิบ่ให้เพิ่นปลูกเลยเข้ามาเนาะครับเนาะก็มีนี่เด้ฟังนี่ครับนี่ต้นทุเรียนที่ว่าทั้งเบิดมี4ต้นฟังทางนี้มี2ต้นครับป่ามันหน่อยกับของบ่าวกึมมาละมีข้าวโพดหน่อยแน่สู้แดดบ่ไหวปลูกหลายอยู่พุ่นฟังน้ำพุ่นก็มีสู้แดดบ่ไหวเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละบ่าวกึมก็หดน้ำแน่เนาะครับเนาะนี่ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่งามกว่าหมู่ครับทุเรียนแตกยอดใหม่แล้วเด้แสดงว่าหากเพิ่นติดแล้วเนาะครับเนาะนี่ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นงามกว่าหมู่มาเข้าไปเบิ่งรอบบ้านเบิ่งหลังบ้านเบิ่งห้องน้ำแน่เนาะครับเนาะ วันหยุดนางเอกมื้อนี้เมื่อวานวันอาทิตย์มื้อนี้วันจันทร์ บ่หยุดดอกแต่ว่าเข้ากะช่วงแลงเนาะครับเนาะ อีหลาพ่อหวัดดีท่านผู้ชมนะลูก อีหลาหน่อยก็มานอนนำเอานางเอก ครับกำลังเฮ็ดแนวอย่างแนวกินล่ะ มื้อนี้เช้านี้ไปยามหนูก็บ่หมานดอก ใส่ซี่หลังหาหลังอันนี้อิหยังเพิ่น
อุ่นต้ม
อุ่นต้มเนื้อ นี่ครับของเด็ดเอาพี่ถุงให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู นี่
สุกกระเบิดละ
บักยางป่า ผลไม้ ป่าหายาก ปีละเทื่อค่อยได้กินเนาะครับเนาะ
สุกกระเบิดละ
เบิ่งดูครับนี่
วันนี้เกี่ยวหลาย
มาคือไปเก็บมาเมื่อวานนี้ ในบ้านก็บ่มีหยังดอกเพราะว่ามันยัง บ่ทันขยับขยายมันก็เลยแคบแน่เนาะครับเนาะ
ไปแล้ว
มีหม่องนอนหม่องอยู่พัดลมเขาบ่ปิดตัว
ไม่ปิดแล้ว
ปิดแล้วบ่
ปิดไปแล้ว
โอ้กล่องมันหลอกตาวุบวับวุบวับนึกว่าแต่พัดลม
ตายแล้วมั้ง ปิดแล้ว
อันนี้บ้านเพิ่นให้เฮ็ดมาตรฐานเดียวกันก่อนนะครับเด้อที่แรกเบื้องต้นเพิ่นให้เฮ็ด เป็นขนาด4x6เนาะครับเนาะ กว้าง4เมตร ยาว6เมตรประมาณนั้น นี่ก็มี ผัก มีสี่ใบว่าคือปลูกไว้ ผักแพรวแน่ดอกแค ผักชีลาว ต้นนะครับเนาะ มะเขือยาวพอได้เด็ดกินอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อ ที่ว่า ขุดขี้ดินมาใส่เพื่อที่เฮ็ดบ้านแหละนะครับเนาะครับ เฮ็ดพอได้ อยู่ได้อันนั้นไปก่อน มีเงินมีคำเราก็ค่อยขยับขยายเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็น เครื่องใส่ต่างๆกระสอบทานแน่ เพราะว่าบ่มีหม่องไว้ก็ไว้ข้าง บ้านไปเนาะครับเนาะเมล็ดพันธุ์หมักบวบไม้ฟืนไม้ ฝอยอีจูอีเจอของบ่าวกึม มาไปเบิ่งห้องน้ำดู ห้องน้ำสร้างพื้นกับหัวแต่เฮ็ดให้แล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ ห้องน้ำ เครื่องใหม่เครื่องมือเพิ่นก็ยังบ่ทันมาเก็บดอก เป็นพวกอิหยังก่อนล่ะ นั่งลงนั่งล้านเล็กบงเล็กแบบเพิ่น ท่านแล้วแต่ว่า น้ำไหลไฟสว่างเบิดเนาะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมีน้ำใส่มีน้ำประปาใส่มีไฟฟ้าใส่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องในครับที่ เราคือให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ด กว้างดีอยู่เด้ ครับ ห้องน้ำอยู่ด้าน
อันนี้มันคือกัน
ห้องน้ำอยู่ด้าน ตะเวนตกบ้านเนาะครับเนาะนี่ ฝั่งตะเวนตกบ้าน ก็ปลูก ผักปลูกหญ้าไปกินคือว่าล่ะครับนี่พุ่น มีเผือกแน่มี ข่าตะไคร้ไว้ใส่ต้มไก่ต้มปลาครับเนาะ พูน แดนบ่าวกึมอีหลาจะมาได้อลูกเดี๋ยวล่มมันสั้น
หนูไปทางพูนเด้อพอไป
อึ๊บอึ๊บ อย่ามาลูก พูนครับแดนบ่าวกึมมันก็ไป ที่บ่าวกึมมันเป็นเหลี่ยมบ่ได้เป็นสี่เหลี่ยมคือเพิ่น เป็นมันหลายเหลี่ยมโพดอันนี้ครับก็ตามแดนไปแล้วครับพูนไปหอด โคกบักพร้าวพูนแล้วก็ซื้อมา ลักนี่นะครับเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้ตรงขึ้นไปตะเวนออกพุ่นละบัดนี้ พูน บนบ่าวกึมยางมาที่แหลกพุ่นนะครับ นี่ครับลักแดนมันสิซื้อนี่ ที่อยู่ ด้านขวามือของเสาไฟฟ้าอยู่นะครับเนาะ นี่ ครับคือมุม อันนี้คือมุมด้านทิศใต้ของบ้านเนาะครับเนาะ ของน้ำกับบ้าน มันก็ขึ้นตะเวนออกคือเก่า มาย่างขึ้นตะเวนออกบ้าน ก็หานั่นหานี่มาปลูกไปเรื่อยแล้วบ่าวกึมก็ได้ ของอยากของกินผักมีสีใบเนาะครับเนาะ อนาคตสิได้กินได้อย่างอันนี้ก็บักนาวแน่ ก็เป็นหน่วยเราได้ล่ะนี่เห็นบ่ เป็นหน่วยอยู่ ยังลูก บัก หวายแน่ ต้นชมพู่ต้นข้าวเมาข้าวเมา ขึ้นมาตะเวนออกบ้านคือเก่ามาพ่อมอง นางเอกนางโจโลคือเก่า อันนี้เป็นต้นทูนนะครับเด้อ ต้นทูนแกงกินได้
เดี๋ยวข่อยสิลักบักม่วงกินให้เบิดเลย
หรือว่า ออดิบ
แก่บ่ล่ะ
มะม่วงน้อยๆก็
แก่บ่ล่ะ
มันเป็นหยังค่อยแตกบ่ครับมันต้นบักเติมปลูกใหม่ล่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นหน่วยอยู่แต่เพิ่นหักแตกครับ ต้นบ่ทันใหญ่บ่เพิ่นเป็นหยังเพิ่นค่อยแตกเนาะครับเนาะ
หดน้ำหลายมั้ง
อู้นอันเป็นต้นบอนนะครับเด้ออยู่หม่องเสาไฟฟ้าพุ่น เป็นต้นบอนหวาน เห็นบ่ อวยครับไปคือเก่า ตาลายบ่ <laughs> บ่กึมคือหมุนกล้องไปเรื่อยๆแต่ว่าที่ <laughs> เดี๋ยวบ่กึมสิซื้อไอ้ไม้กันสั่นเอาครับเวลาถ่ายคลิปตอนย่างตอนหยังตอนเข้าป่ามันค่อย บ่ลายตาค่อยบ่ตึกบ่ตักบ่สั่นเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ไปใส่ล่ะ
หาเฮ็ดแนวกินก่อนบัดนี้
เท่าหลายจ้ะ
เล่นทรายอยู่พุ่น
เอา ได้มองอีกแล้ว
หลายหยังอะลูก
เว้ย
เล่นทราย
ได้มองเล่นคักเนาะ